ให้เขาก่อนไปด้วยกันไม่ต้องหลบนะ ไปเลยเลนขวานี่แหละ ไปชิดขวาขวาอีกหน่อยขวาตามปิกอัพไป ให้เขาแซงซ้ายได้หนึ่งคัน ไปเลยเราอยู่เลนขวาเพราะเราจะยูเทิร์นนะไป ไปเลยถ้าคันนี้มันเบียดมาก็เบรกให้ทันอย่าหลบนะ ไป เดี๋ยวเบามอไซค์ไปก่อน ไปเลยไม่ต้องจอด อ่ะกลับรถ เปิดไฟเลี้ยว หลังโค้งอ่าโค้งโค้งก็หมุนอย่าไปหมุนมากนะหมุนด้วยหมุนด้วยเดี๋ยวแล้วก็ชิดขวาไปเลย อ่าละคืนนิดนึง ไปเลยถ้าจะพ้นโค้งก็คืนนิดนึงแล้วเร่งนี่เร่งเลยเร่งเลย อ่าขวาไว้ อ่าแล้วก็คืนมานิดนึงอ่าเหยียบเหยียบคันเร่งหน่อยเหยียบเยอะๆเลยพุทเลยเหยียบข้างหลังตามมาแล้วเอาละให้เขาแซงได้เลยเบานิดนึง อ่าเดินซ้ายนี่ อ่าเบาให้เขาแซงก่อนไม่ต้องจอดนะ ไปเลยเขาอยากแซงเขาแซงก่อน อ่าเบาละ ไม่ต้องจอด อ่าเปลี่ยนเลนซ้ายเปิดไฟเลี้ยวเลยเปลี่ยนตรงเส้นปะนู้นอันนี้เส้นทึบห้ามเปลี่ยนเปิดไฟเลี้ยวเปิดทิ้งไว้ดิ เปิดซ้ายนั่นแหละเดี๋ยวไปเปลี่ยนตรงเส้นปะนะเส้นทึบยังไม่เปลี่ยนนะ อ่าโอเคนี้เปลี่ยนได้เอาเบาก่อนให้เขาแซงก่อนมีรถซ้ายแซงเขาตามมาอย่าจอด อ่าสไลด์เข้ามาสักหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่าไปปาดนะเร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งเร่ง อ้าวเข้าเปลี่ยนเลนได้สำเร็จปิดไฟเลี้ยวเลย ไปเข้าซ้ายอีกเลนหนึ่งเปิดไฟเลี้ยวเลยเปิดทิ้งไว้นานๆให้ให้โอกาสเขาก่อนไป
อะไร
อืมเราแซงไปเขาจอดเราแซงผู้เก่งกว่าย่อมไปก่อนไปเลย
เก่งแต่
อืมโอเคพอมันปาดเข้ามาละไป ทำหน้าตั้งไว้ก็แล้วกัน อ่าเบาหน่อย จอดข้างหน้านู้นก็ได้ ข้างหลังมีรถระวังแต่เบรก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 
ไม่ได้
อ่าเลยเลยสะพานลอยนั่นแหละเราจอดอ่ะ ให้โอกาสเขาไปเรื่อยๆ